นี่ครับเป็นเสื้อเห็นไหมเป็นคอแบบ เสื้อ oversize นะครับก็ยังสั่งได้นะถึงวันที่ห้า จะหมดวันแล้ว อยากดู Gen Y แล้วครับผม Hello Hello ใช่มากับฝนนะฮะ ก็ยังสามารถสั่งกันได้นะครับเสื้อเสื้อผมนะฮะ ยังสั่งได้สั่งได้เรื่อยๆนะครับสั่งได้ยาวๆ Gen Y สองป๊อกตองต้องเป็นแฟนกันแล้วนะ อ้าวเราก็ต้องดูบทดีเขาให้บทยังไงมา ต้องไปทักทวงคุณต้านะครับผม พ่อค้าตอบเองหรือเปล่าเดี๋ยวไปสั่ง โอ้ ก็ที่จริงก็ตั้งใจทำมากนะครับเสื้อจริงๆ ผมว่าสั่งกับใครก็น่าจะได้นะครับ อยากให้อุดหนุนกันเนาะผมก็ตั้งใจทำมา จริงๆนะครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเป้านะครับ ช่วยหน่อยนะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาสนับสนุน นะจนตอนนี้มันก็ถึงร้อยตัวแล้ว นะฮะ ขอให้ยอดขายทะลุเป้าเลยนะขอบคุณครับ แต่ แต่ปัจจุบันเอาให้ให้ครึ่งของเป้าก่อนนะตอนนี้ สาธุขอให้ปังๆครับเหลืออีก สามสี่ วันแล้วเออนี่ของมาแล้วผมว่าสิ่งที่จะแจก ไปไหนวะ แบบผมไปเอาแป๊บนึง นี่เลยนะครับผม ก็จะมีการ์ดแบบนี้จากผมเองเดี๋ยวผมจะเขียนนะครับแล้วก็ สุ่มไปในเสื้อนะครับ ที่ทุกคนได้ช่วยกันสนับสนุนนะฮะสั่ง ซื้อไว้นะครับก็จะมี ทั้งหมดสิบการ์ดนะครับซึ่งเดี๋ยวรอผมปิดออเดอร์ปุ๊บผมจะนั่งผมจะสุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็แล้วก็เขียนไปให้นะครับ เท่มากใช่ไหมเท่มากต้องซื้อแล้ว เนี่ย เดี๋ยวก็ได้ตามยอด ดูดูจากเวลาแล้วน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่แบบว่าเออห้าตัวแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาสนับสนุนแบงค์นะครับ ขอบคุณนะฮะที่เข้ามา support นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แบงค์ ได้ทำต่อไป ลองเลคชั่นสองแล้วโอ้โห ได้เลยได้เลย Hello from Japan Hi from Mexico โอเค พักผ่อนเยอะๆนะโอ้ผม พักจนพักจนเบลอร์แล้วครับตอนนี้ อีกสามวัน ยอดวันละร้อย <laughs> สาธุสั่งเถอะวันละร้อยตัวน่ะ ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ อะไรนะตอนแรกผมตั้งไว้สองร้อยแม่พี่โบนัสบอกว่า เป้าสามร้อย ขอให้ได้แบบว่าปิดออเดอร์สามร้อยอะไรเงี้ย ปัจจุบันนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อย ตัวนิดๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับทำมาช่วยสนับสนุนจนมันถึงไปหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำต่อไปด้วยนะครับ ทอระคือเสือใช่ไหมใช่ครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับ ใส่อยู่นะฮะ ทอระขยายเวลาพีไหมโอ้คง ไม่น่าได้มั้งครับเพราะว่าผมคุยกับช่างไว้แล้วไง ใช่แล้วก็มีทีมงานอีกที่ผมปรึกษาเขาผมไม่ได้แบบตัดสินใจเองคนเดียวไง วันนี้ stream เกมไหมครับวันนี้ไม่ stream เกมครับเพราะวันนี้มาไลฟ์มาไลฟ์สดแล้วนะ ช่วงนี้พี่ๆเพื่อนๆก็ มีอย่างอื่นที่เขาต้องทำเหมือนกันนะครับ อย่างพี่โบก็ซ้อมเต้นรัวๆลง TikTok รัวๆเลย วันนี้มานานไหมน่าจะประมาณอีก น่าจะนานนานอยู่สักอีกอีกสักพักหนึ่งแล้ว เสื้อสวยขอบคุณมากครับผมเสื้อสวยต้องมีต้องมีแล้วแหละของต้องมีแล้วแหละ แม่โบมาดู stream อยู่ใช่ผมเห็นละผมเข้าไปดูในเข้าไปดูใน Twitter อยู่ เธอก็ลงรัวๆเลยนะวันนั้น ลงอะไรอ่ะ หมายถึงลงอะไรเอ่ย ผมไม่ได้เต้นไง มันเป็นแบบว่าเออ เพลงเฉยๆแถมพ่อค้าไหม ไม่ได้มีแถมครับผม คิดถึงขอบคุณครับ ก็เนี่ยแหละ ถ้าโควิดมันหายเราก็จะได้เจอกันไวครับ ถ้าโควิดยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ ไม่ได้เจอสักทีนะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรสักที พี่อายุเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้พี่ก็ยี่สิบสามแล้วมาจำอายุตัวเองไม่ได้ ยี่สิบสาม ประมาณ ประมาณนี้นะฮะ ไลฟ์บ่อยๆนะครับ ก็ได้ครับผม พรุ่งนี้ผมก็มีไลฟ์เหมือนกันนะ ในร้าน ในร้านเสื้อของผมนะครับ ก็ตามติดตามกันได้ โอ้ย ไปก่อนนะคะ ต้อง ต้องสอบ โอเคครับ ได้ได้ได้ อยากดู Gen Y ต้องวนดูของเก่าก่อนแล้ว ของใหม่มันยังถ่ายไม่ได้ รักวุ่นวายในรถแซ่บก็ถ่ายไม่ได้ครับ ติดโควิด โดนล็อกดาวน์เลื่อนยาวไปนั่นแหละ กี่เดือนก็ว่าไปครับ ยาวเลยผมลืมบทหมดแล้วเนี่ย นายรถแซ่บที่เขาเรียกอะไรนะ เขาจะมี เวิร์ก เหมือนแบบว่าซ้อมกันมาเนี่ย ลืมหมดแล้ว ต้องไปจูนเพิ่ม พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงครับ เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ ว่าไลฟ์กี่โมง น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งครับ ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ ไม่น่าเกินนี้ครับ วนดูจนจำได้หมดแล้ว โอเค มันทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็อยากถ่ายเหมือนกัน อยาก อยากให้ทุกคนได้ดูต่อเหมือนกัน เราก็อยากรู้ด้วยว่าเออตัวละครสองตัวนี้จะพัฒนาเป็นยังไงนะ อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็อย่างเนี้ย ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทางนี้ดู Gen Y จำบทได้แล้ว รอดูซีรีส์ของเจษเจม จ้า ของเจษเจมนะ มี มี มีบิ๊กด้วยนี่ ดูจนไม่รู้จะดูอะไรละ มันทำอะไรไม่ได้ไงทุกคน มันทำอะไรไม่ได้ มันออกกองไม่ได้ มันใช้สถานที่ไม่ได้ มันถ่ายทำไม่ได้ แบงค์อายุเท่าไหร่ ยี่ ยี่สิบสามครับผม ยี่สิบสาม React Gen Y กับเพื่อนๆ เอ่อผมตอนนี้เรียนจบมหาลัยแต่ก็ยังมีเรียนอย่างอื่นนะครับมีเรียนร้องเรียนเต้น อะไรอย่างนี้อยู่นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบทำอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามีร้านเสื้อด้วยมีเรียนร้องเรียนเต้น อย่างอื่นด้วยนะครับ คิดถึงพี่แบงค์นะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Hello from Argentina มหาลัยอะไรครับมหาลัยรังสิตครับผม อยู่บ้านเบื่อไหมเบื่อเบื่อมาก เบื่อมากครับอยากออกไปเจอเพื่อนๆนะครับอยากออกไป ถ่ายถ่ายงานอะไรเงี้ยอยากออกไปถ่ายรักวุ่นวายรถแซ่บนะครับอยากออกไปถ่าย Gen Y ซีซั่นสอง เพิ่งมาติดตามแต่หลงเข้าไปในโมเมนต์ของคุณขอบคุณมากครับผม อยากเต้นกับพี่แบงค์ครับเอ้ยพี่ก้องพี่ก้องก็มาสิ ออนไลน์ไงพี่เปิดคอร์สสอนผมฟรีเปล่าออนไลน์อ่ะเรียน ผมยาวถึงคอแล้วครับใช่ครับยาวแบบยาว แล้วผมตรงด้วยไงมันแบบว่าไม่ได้แบบว่า ถ้ามันอยากโศกหน่อยมันก็จะเป็นญี่ปุ่นนะเท่ๆอันนี้มันตรงเลยอ่ะ ขอกำลังใจสอบกลางภาคหน่อยก็สู้ๆนะครับผม ถ้าตั้งใจทำเราก็ทำได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเรื่องเกรดเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้ ซีเรียสเรื่องเกรดขนาดนั้น ถักเปียไหมผมใจเย็นนะฮะ ใจเย็นนะครับเกรด Hello from Cambodia Hello แคปชั่นเพลงคืออะไรหูฟังก็คือให้ใส่หูฟังนั่นแหละครับ คือผมแต่งเสียงไม่เป็นผมใส่ แบบว่าเหมือนใส่ เขาเรียกว่าอะไรคอรัสเหรอหรือว่าเสียงกล้องอะใส่อะไรเงี้ยหรือปรับเสียงไม่เป็นนะครับก็คือมันคือเสียงที่แบบว่าร้องสดๆใส่โทรศัพท์แล้วก็กดถัดไปแล้วก็กดลง นะฮะก็แนะนำให้ใส่หูฟังเพราะว่า ผมลองฟังแบบว่าแบบไม่ใส่หูฟังไงกับใส่หูฟังผมรู้สึกว่าใส่หูฟังมันพอกว่า ผมก็เลยแนะนำให้ใส่หูฟังนะฮะ ถ้าได้ตัดผมจะตัดทรงไหนครับก็ทรงเดิมนี่แหละครับแต่ถ้าแต่ผมไม่อยากทำสีผมจะทำข้างหลังแค่เฉพาะตรงเนี้ย เนี่ยแค่เฉพาะตรงเนี้ยทำสี ดูแลสุขภาพด้วยครับได้เลยครับผมดูแลสุขภาพ ดูพี่แนนหน่อยพี่แนนดื้อครับพี่แนนดื้อครับ ดื้อไม่ได้นะครับผมผมดื้อคนเดียวก็พอแล้วฮะ สอบออนไลน์แล้วหนึ่ง อยากเห็นเธอผมเทา อ๋อพี่พลเขาจองนะครับผมเทาให้ให้พี่พลเข้าไปนะครับ Hi เออดื้อหรอดื้อหรอ โดนดุนะ ฟังเสียงทอราแล้วเพราะมากขอบคุณครับ Hello I'm from Vietnam. Okay hello Stay safe ครับผมได้เลยฮะ เธอต้องผมแดงผมก็ผมจะไว้ผมว่าจะทำสีตรงนี้แหละแค่ปลายแค่ปลายข้างล่างนะครับ แต่คงไม่แดงทั้งหัวแล้ว หัวฟ้าเหรอต้องหัวฟ้าเหรอ มันจะสีสันกันไปหน่อยหรือเปล่า แล้วทอระดื้อไหมดื้อครับผมผมดื้อครับผมดื้อคนเดียวก็พอแล้ว นะ So cute. Thank you very much. Meet you too. I don't understand but I love you. Okay okay Thank you very much. อยากโดนดุนะฮะ ไม่รู้จะดุอะไรอ่ะให้ดุเรื่องอะไรอ่ะ How are you? I'm I'm good. And you? สวัสดีครับสวัสดีครับ Smile from Camila ไม่อยากยิ้มเยอะนะเผื่ออะไรติดฟัน ผมขาวไหม พระเอกหนังจีนเลย ร้อยเขามาจ้างผมไปเป็นพระเอกก่อนนะครับผมผมยอมไว้ทุกสีแล้วครับ เขาอยากให้ผมไว้สีไหนผมได้ทุกสีเลยครับ ผมข้างหน้ายาวแค่ไหนแล้วก็แค่เนี้ยครับ แค่แค่ประมาณเนี้ย ไม่ยาวครับไม่ยาวเท่าไหร่ คิดถึงก็มาเจอผมอีกได้นะครับพรุ่งนี้ผมไลฟ์ใน ไอ จี ร้านนะครับผม ก็มาฝากอุดหนุนด้วยนะวันนี้มา ไปอ่านหนังสือไม่ยอมไปอ่านหนังสือพี่จะพี่จะลงไลฟ์แล้วนะ นะครับก็ฝากด้วยนะครับแบรนด์เสื้อ ทอรานะครับผมพรุ่งนี้เจอกันนะครับประมาณห้าหกโมงเอ้ยหกโมงทุ่มหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับก็ นี่ด้วย ผมเตรียมไว้แล้วผมรอปิด ปิดยอไอปิดจองนะครับแล้วก็จะมา สุ่มนะครับสิบคน จะไม่บอกว่าใครนะครับใครจะได้ไม่รู้ จับฉลาก เสื้อสวยจังขอบคุณครับต้องมีแล้วก็ต้องมีแล้ว ตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้ตามเป้าเลยนะครับได้ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ที่มาสนับสนุนนะครับทำให้มันถึงร้อยตัวได้ผมก็ ดีใจนะครับตั้งใจมาก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนด้วยนะก็ จะทำให้เป็นกำลังใจนะครับทำให้ผมมีกำลังใจในการทำโปรเจกต์คอลเลคชันต่อไป นะครับผม สอบด้วยใจหนังสือมีไว้ประดับ ต้องไปทำบุญที่ไหนถึงจะได้หนึ่งสิบ ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวก็หยิบได้เองอ่ะ ไปดู คิว แอนด์ เอ ของพี่โบนัสเหรอ ไม่ต้องเครียดนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรช่วงนี้ไม่มีเรื่องไหนน่าเครียดเท่าเท่าเรื่องโควิดแล้วครับ สุ่มเก่งแต้มบุญยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ ใจเย็นๆนะครับมันก็ต้องมันต้องมีบ้างแหละ ต้องโดนบ้างแหละครับ Love you from Vietnam. Thank you very much. เครียดเรื่องเรียนเนี่ยนะครับอ๋อ ก็เราไม่ต้องไปหวังนะครับบางคนผมเรียนอยู่มัธยมเนี้ยเพื่อนที่เรียนเก่งๆนะครับได้ สามจุดเก้าแปด มาปรึกษาผมนะครับว่าทำไมถึงไม่เครียดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมตอนนั้นผมสอบได้ สองจุดเก้า ได้สองนะยังไม่ถึงสามเลยนะครับได้เกรด สองจุดเก้า นะฮะ แต่ผมหวังไว้แค่ สองจุดห้า เพราะว่าผมดูคณะที่ผมจะเรียนแล้วเกรดเกรดมันตัด สองจุดห้า นะครับ ผมก็เลยแบบว่า เอ๊ะก็ผ่าน สองจุดห้า ก็โอเคแล้วก็ สองจุดเก้า ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนที่มันได้แบบ สามจุดเก้าแปด เนี่ยครับร้องไห้โวยวาย ทำไมถึงไม่ได้ สี่ เครียดร้องไห้หายไป ศูนย์จุดศูนย์สอง ผมก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงนะครับผมก็ได้แต่แบบว่าเอออย่าไปสนตัวเลขเลย โตไปใช้ชีวิตได้ก็พอแล้ว อย่าไปซีเรียสกับเกรดให้มันมากนักเลยนะครับ มันเครียดนะฮะ เครียดไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราหวังความรู้ที่เราจะได้ดีกว่า ไม่ต้องไปหวังเกรดนะครับ เอาแค่รู้สึกว่าโอเคเราได้ เราได้ความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ หลังจบเรียนเนี่ย หลังจบเรียนมหาลัยเนี่ย วัดกันตรงนี้นะ ไม่ได้วัดกันที่เกรด วัดกันที่เรา มีความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงเราอยู่กับโลกแห่งความจริงที่มันไม่มีครูมานั่งบอกแล้วได้เท่าไหร่ นั่นนะครับ คือของจริงนะ แต่ก็ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ซีเรียสจนไม่เอาอะไรเลยนะ จนแบบติดศูนย์ติดรออันนี้ก็ไม่ได้นะครับผม แต่หมายถึงว่าเราเราต้อง อ่าเขาเรียกว่าเอาความรู้ด้วย หรือคือเราเอาความรู้เรารู้สึกว่าอย่างเช่นอย่างผมสมัยก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะเรียนอ่าสมดุลเคมีไปทำไม เพราะว่าผมไม่ได้จะเป็น นักวิทยาศาสตร์ ผมไม่ได้จะเป็นหมอ เออผมไม่รู้ว่าผมจะเรียนสมดุลเคมีหรือว่าสมการฟิสิกส์ แบบไม่ใช่พื้นฐานอะที่มันเป็นแบบว่าลึกๆหน่อยที่มันคำนวณเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียนเอาไปทำไม ผมก็เลยแบบว่า ปล่อยผ่านเรื่องนั้น เอาแค่สอบผ่านเออมีความรู้ไว้ก็ดีอะไรเงี้ย มีแบบเบื้องต้นอะไรเงี้ย แต่อันไหนไม่ไหวจริงๆ <laughs> ผมก็ผมก็ยอมรับผมไม่ไหวผมก็ปล่อยผ่าน เออแต่อันที่มันแบบว่าต้องใช้จริงๆเนี่ย เอออันที่มันต้องใช้จริงๆ หรือแบบว่าเรื่องชีววิทยา หรือแบบว่าเรื่องวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าสมุนไพรที่แบบว่าเอออันไหนใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือ เป็นความรู้ที่เราสามารถเอามาใช้ได้ อืม อันนั้นเราก็จะตั้งใจเรียนนะครับ อย่างวิทยาศาสตร์ไอ้อย่างชีวะอย่างเงี้ยครับ กลับกันชีวะผมผมดันได้เกรดดีกว่า เพราะว่าแบบว่าตั้งใจแบบว่า เออ มันมีความรู้เรื่องแบบว่ากล้ามเนื้อ มีความรู้เรื่องเซลล์เรื่อง พืชอะไรเงี้ยครับ เราเรียน สามจุดห้า แต่ไม่ไม่ทำงานตามที่เรียนใช่ครับผม ผมถึงบอกว่า สุดท้ายแล้วเป็นอะไรที่ คือ มันคิดได้น่าจะทุกคนก็น่าจะคิดได้อยู่แล้วครับว่ามันแบบว่าจบไปมันไม่ได้เอาเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ เราไปแลกเงินตลอดชีวิตไม่ใช่ครับ แต่มันใช้ความรู้ที่เราได้มาเนี่ยครับ บางคนแบบว่าได้เกรดน้อยแต่แบบว่ามี skill การ แต่พอกลับกันไปเรียนพวกช่างเทคนิคอะไรเงี้ยครับ กลับทำได้ดีมากกว่าคนที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าคำนวณเก่งอะแต่ว่าลงมือทำไม่ได้ แต่อีกคนนึงก็จะเป็นสายลงมือทำแต่ว่า คำนวณไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ กะได้อะไรเงี้ย กะได้ลงมือทำได้มันมันก็มีคนหลายแบบครับ ดังนั้นก็ถึงเออ stream Dead by กันไหม ผมไม่ได้เล่น Dead by พี่โบนัสพี่โบนัสต้องซื้อให้ผมนะครับ Dead by อ่ะ พับ จี ต้อง พับ จี พับ จี Mobile ต้อง พับ จี Mobile หนีผีหนีผีอะไรผมไม่ได้เล่นนี่ผมไม่มีหนีผีอ่ะ มีปะวะ เดี๋ยวคุณเข้ามาหน่อยดิ คุณจะปฏิเสธผมอีกแล้วเหรอคุณโบนัส เขาออกไปแล้วเหรอ เขาปฏิเสธผมเขาปฏิเสธผมอีกแล้ว ผมเรียนคณะ digital art ครับผมเป็นสายแบบแอนิเมชันนะครับ เออเรียนเกี่ยวกับทางการทำแอนิเมชันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวซื้อให้ว่ะเอ้ย คุณนี่มันสุดๆจริงๆแล้วคุณรวยจังวะ นะ คุณมาเหมาเสื้อผมไปสิ มีดิเคยเล่นอยู่ เออผมเคยเล่นอยู่อ่ะผมผมน่าจะมีนะ ทอละสิวขึ้นเหรอใช่ครับผมสิวสิวขึ้นครับ หนูได้เรียนศิลปะการแสดงก็ เป้าหมายชัดเจนเป็นสิ่งที่ดีสุดนะครับก็อยากให้ทุกคนหาหาเป้าหมายของชีวิตตัวเองนะครับไม่ต้องไม่ต้องแบบไปไกลขนาดนั้นก็ได้แค่เป้าหมายว่าแบบว่า เออเรา อยากทำอันเนี้ยเราอยากเป็นอันเนี้ยเราก็ใช้จุดแข็งหรืออยากเป็นเมื่อก่อนผมอยากเต้นไงผมชอบเต้นผมก็เออ ว่างๆก็ฝึกฝึก skill เต้นเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะช่วยได้นะครับ สู้ต่อไปเดี๋ยวก็ใจอ่อนนี่อันนี้คืออะไรเอ่ย ใจอ่อนให้หน่อยดีครับช่วยผมอุดหนุนเสื้อเพิ่มหน่อยดีครับ ใจอ่อนให้ผมหน่อยนะครับทุกคน อุดหนุนเสื้อหน่อยนะครับไม่ถึงเป้าเลยฮะ เครียดแล้วนะครับเนี่ยผมเครียดจริงๆแล้วนะ ทอละชอบวาดรูปตั้งแต่ตอนไหน ชอบวาด เอ่อประมาณป หก มหนึ่งครับ แต่ตอนนั้นก็วาดไม่สวยเลยวาดทุเรศมาก เละเทะมากนะครับ ผมเคยวาดรูปแล้วก็เจอครูเดินมาขยำรูปที่ผมวาดตั้งใจวาดต่อหน้า แล้วก็บอกว่า ทำอะไรไร้สาระเวลาไปเรียนดีกว่าพูดเนี้ยกับผม ผมเลยเชื่อเลยตอนนั้นอะ ผมได้แต่มองตาปิบๆนะฮะ เรียนออกแบบแต่ตอนนี้เป็นผู้ช่วยเชฟคนละขั้วเลย จริงครับจริงครับ เป้าหมายที่แม่ตั้งไว้คือสามร้อยใช่ไหมใช่ครับผม ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยนะครับเหลืออีกสองร้อยตัวนะครับ กับเวลาอีกประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็ วันละร้อยครับผมก็ทะลุแน่นอนครับผมผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะ หัวตื้อกับการเรียนจีนเอ้ยผมว่าเรียนภาษานี่สำคัญมากเลยตอนเด็กๆผมมองข้ามมากเลยผมไม่คิดว่าโตไปผมจะต้องใช้ภาษาไงผมแค่รู้สึกว่าตอนเด็กๆผมก็ เนี่ยจบไปก็ทำงานอยู่ในไทย ไม่ต้องใช้หรอกภาษาพลาดเลยนะครับพลาดเลย ผมว่าภาษานี่มีไว้คือแบบดีอะ ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ทีสิทธิ์ผ่านแล้วอย่าลืมที่บอกลืมอะไรเอ่ย ตอนนั้นเราชอบวาดรูปเลยไปเรียนแต่ก็ไม่สวยขึ้นเลยเลยเลิกเรียนไป อ๋อ ผมมาเรียนตอนมหาลัยนะครับวาดรูปนะ <laughs> ผม ที่จริงก็เริ่มจาก คือมันวาดไปเรื่อยๆมันจะเริ่มสังเกตได้เองครับมันจะเริ่ม กะระยะหรืออะไรได้ได้เองเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมันจะเหมือนแบบมันจะเริ่ม จับสังเกตได้ว่าอ๋อเราต้องปรับตรงนี้เราต้องไปเพิ่มตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะฮะวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับแล้วก็ จะมาบอกว่าทุกคนว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมมีนัดนะครับผมที่ร้านทอรานิน Official นะครับก็ อย่าลืมไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับฝากทุกคนอุดหนุนเสื้อนะครับร้านสวยๆไอ้เสื้อสวยๆนะครับของร้านของแบงค์เองนะครับ ไปติดตามไปสั่งซื้อกันได้นะครับเหลืออีก สองสาม วันนะครับแบงค์ตั้งใจทำมากๆเนาะแล้วขอบคุณทุกคนที่คอย support คอยสนับสนุนนะครับแล้วก็ มาติดตามแบงค์ในทุกๆผลงานนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ